สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงหรือจะเป็นเรื่องของการแพ้แสง
ที่ดินห้าสิบสามไร่
เรามาบริการท่านอยู่ที่ทำการไปรษณีย์
ถนนอำเภอไทรน้อย
พร้อมกรอบพร้อมเลนส์นะครับสามร้อยบาท ตรวจวัดสายตาพร้อมกรอบและเลนส์สามร้อยบาทเท่านั้น ตรวจวัดด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ ราคาเพียงสามร้อยบาท ให้บริการท่านอยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ มีโอกาสมีเวลาแวะไปตรวจวัดสายตาณที่ทำการไปรษณีย์นะครับ วันนี้เราเปิดให้บริการกันที่ทำการไปรษณีย์ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นเพียงสามร้อยบาท ตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาว หรือจะเป็นเรื่องของการแพ้แสง แวะไปใช้บริการกันได้ เรามาบริการท่านอยู่ที่นั่นเลยนะครับ ขอเรียนเชิญไปยังผู้ทำการสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องระบบคอมพิวเตอร์ราคาเพียงสามร้อยบาท ให้บริการท่านอยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ